สวัสดีครับ พบกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ krutae นะครับ กับผม KruTayval Phupanthong นะครับ วันนี้ในส่วนของเนื้อหาเรื่องเอ่อไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็เลยได้หาตัว simulator หรือว่าระบบจำลอง ตัวที่จะต่อวงจรไฟฟ้านะครับสำหรับให้เด็กนักเรียนได้ ศึกษาดูแบบง่ายๆที่สุดแล้วก็เข้าถึงและเขาเขาน่าจะเข้าใจง่ายสุดนะครับ ก็ก็เลยมามาเจอตัวนี้นะครับ นั่นก็คือเว็บ dcac lab dot com นะครับตัวนี้นะครับ เป็นตัว simulator ของ circuit simulator นะครับระบบจำลองพวกวงจรไฟฟ้าต่างๆ ง่ายๆนะครับ ซึ่งในส่วนผมเองก็กำลังจะพาเด็กทำตัว ไฟฟ้าเปิดใช้ในบ้าน แล้วก็จะใช้บอร์ดควบคุมเปิดปิดด้วยแสงอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยจะให้เรียนรู้เรื่องของตัวการต่อสายไฟวงจรกับหลอดไฟง่ายๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองต่อกันดูนะครับ จะลองต่อ สวิตช์เปิดปิดไฟนะครับ ใช้ใช้หลอดไฟตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะใช้สวิตช์ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ ในการที่จะเปิดปิดหลอดไฟ แล้วก็แหล่งพลังงานในนี้นะครับ จะ ลองเปรียบเทียบให้เขาใช้เป็นแหล่งพลังงานจากแบตเตอรี่นะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์ก่อนนะครับ เปรียบเทียบให้เขาเห็นง่ายๆเนาะ นะครับ ตัวนี้วิธีใช้พอลากมาแล้วนะครับ เราก็สามารถดึงนะครับนี่สายไฟเพื่อต่อ จรรับกระแสไฟฟ้าจากนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่า จะมีสวิตช์อยู่ตรงกลางระหว่างแหล่งพลังงานนะครับ นี่นะครับพอต่อเสร็จแล้ว ก็ลองมาเปิดสวิตช์ดูนะครับ นี่ก็จะเห็นว่าไฟเปิดแล้วก็กระแสไฟที่ วิ่งอ่าวิ่งไปตามสายไฟนี้คือ หนึ่งจุดห้า แอมป์ นะครับ เดี๋ยวเราปิดไว้ ทีนี้เรามาลองให้นักเรียนเขาศึกษาดูว่าถ้าเกิดว่าหลอดไฟสองหลอดล่ะอ่า หลอดไฟสองหลอดมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็จะต่อหลอดไฟที่สองมานะครับ แล้วก็ เชื่อมต่อเหมือนเดิมนะครับ ถ่านยังใช้ถ่าน ก้อนเดียวนะครับอลองเปิดดูนะครับ ก็เห็นว่าไฟก็ยังติดแต่ว่าความสว่างของหลอดไฟนี้จะน้อยกว่าครั้งแรกเพราะอะไร ดูที่เส้นสีเหลืองก็จะเห็นแรงดันไฟฟ้านะครับ มันจะเหลือ เจ็ดร้อยห้าสิบ แอมป์ มิลลิแอมป์นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์จากเมื่อกี้คือ หนึ่งจุดห้า แอมป์อ่าก็คือเมื่อตัวอุปกรณ์ที่ใช้ไฟฟ้ามันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ไฟมันก็ถูกแบ่งไปมากขึ้น ฉะนั้น พลังงานที่จ่ายไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้ามันก็ลดลงอ่า ก็จะทำให้เขาได้ทราบถึงการใช้งานนะครับว่าถ้าหากว่าอุปกรณ์มากๆเนี่ยไฟฟ้าที่จ่ายเข้าก็ต้องให้เพียงพอด้วยนะครับ เดี๋ยวลองปิดวิธีแก้ปัญหาตัวนี้ทำยังไงนะครับ ก็อาจจะต้องหาแหล่งพลังงานเพิ่มนะอย่างเช่นตัวนี้ก็จะใช้ถ่านแบตเตอรี่เพิ่มนะครับ จากหนึ่งก้อนก็จะเอาเป็น สองก้อนนะครับ นี่นะครับ นี่เราต่อดูนะครับ นี่ก็ลองเปิดดูนะครับ เห็นว่า หลอดไฟก็จะมีความสว่าง เข้มขึ้นเหมือนเดิมนะครับ รวมทั้งกระแสไฟฟ้าที่วิ่งไปตามสายไฟก็จะเพิ่มขึ้นตามนี้ด้วย ที่จริงอยากลองมากกว่านี้นะครับ แต่ว่านี่เป็น เวอร์ชันฟรีนะครับ มันให้ต่ออุปกรณ์ได้แค่ สองตัวนะครับ สองตัวต่อหนึ่งรายการนะครับงั้นก็น่าจะพอเป็นแนวทางให้นักเรียนได้เรียนได้นะครับ ใครสนใจก็ลองไปใช้ดูได้นะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ